สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของ การยิง ad โฆษณานะคะใน Facebook นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีการสร้างเพจ Facebook ไว้เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มในส่วนของการยิง ad โฆษณาใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปยิง ad นะคะ หน้าที่ของเราอันดับแรกเลยก็คือจะต้องตั้งค่าในส่วนของการชำระเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการยิง ad นะคะ ก่อนหน้านี้ครูก็มีแจ้งไปแล้วว่าให้เราไปโหลดนะคะในส่วนของแอปตัวจัดการโฆษณาของ Facebook นะคะ ซึ่งจะมีหน้าตานะคะอย่างนี้นะซึ่งนักเรียนทุกคนก็น่าจะโหลดมาเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เราเรียกว่าตัวจัดการโฆษณาบน Facebook อะหลังจากเราได้ตัวนั้นแล้วนะคะ เราโหลดมาเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเข้าไปในตัวจัดการโฆษณาเลย เข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของการยิง ad โฆษณา เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มยิง ad กันนะคะ เราก็ต้องมาตั้งค่าการชำระเงินก่อนนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะด้านบนจะมีตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวการตั้งค่าเป็นฟันเฟืองนะคะ ให้นักศึกษากดเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นชื่อ Facebook ของเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างบัญชีธุรกิจเรายิงโฆษณาในบัญชีส่วนตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นชื่อเฟซของเรามาให้นะคะ ก็จะมีการเรียกเก็บเงินแล้วก็การชำระเงินนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยในส่วนของการเก็บเงินและการชำระเงินนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีชื่อบัญชีของคุณ มียอดเงินเหมือนของครูก็คือครูจะมีเติมเงินเอาไว้ใช่ไหมคะ ก็จะมียอดเงินคงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นการชำระเงินนะคะชำระได้หลายแบบหนึ่งเราสามารถใช้วิธีเติมเงินก็ได้นะคะ ใช้บัตรวีซ่าก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้ครูแนะนำการตั้งค่าการชำระเงินครั้งแรกอะค่ะ มันจะติดเราไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นนะคะการชำระเงินที่ค่อนข้างเสถียรที่สุดก็คือวิธีการชำระเงินผ่านบัตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรอาจจะเป็นบัตรเดบิตก็ได้บัตรเครดิตก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ครูแนะนำอยากให้ตั้งค่าการชำระเงินครั้งแรกเป็นการชำระผ่านบัตรนะคะ เพราะในอนาคตถ้าเรากลับมายิง ad อะค่ะเราจะไม่สามารถเปลี่ยนวิธีการชำระเงินได้ แต่ถ้าเราตั้งวิธีการชำระเงินโดยการใช้บัตรอะค่ะถ้าเราไม่อยากให้ตัดผ่านบัตร เราก็สามารถเติมเงินได้เหมือนกันอะทีนี้ในส่วนของการเติมเงิน การเติมเงินก็จะง่ายลองดูนะคะ เติมเงินเนี่ยค่ะ มันก็จะมีรายละเอียดให้เรานะคะ เราสามารถใส่จำนวนเงินลงไปได้เลยว่าเราต้องการจะเติมเงินเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ เช่นเราจะเติมเงินเหมือนอันเนี้ยก็คือขึ้นเป็น 600 บาทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเติมเงินเติมผ่าน QR code เราก็กดได้เลย แล้วก็กดถัดไป นะคะ นะคะ จำนวนเงิน 600 บาทนะคะ เราจะผ่าน QR code 600 ใช่ไหมคะเราก็กด ถัดไปได้เลยนะคะเมื่อกี้มันกระเด้งออกเนาะมันก็จะขึ้นว่ากำลังประมวลผล นะคะเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะมีเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะใช้เวลานิดนึง นะคะ มันเด้งออก เดี๋ยวเข้าใหม่เข้าใหม่ ใช่ 500วิธีการชำระเงินเติมเงิน QR code 100 แป๊บนึงนะคะ ของครูมันจะกดติดกับ ปุ่มออก ก็จะขึ้นมาให้แล้วเป็น QR code เราก็สามารถเอา QR code เนี่ยค่ะไปสแกนนะคะ ผ่านแอปนะคะ ในส่วนของธนาคารต่างๆนะคะ แล้วก็สแกนแล้วก็เขาก็จะเติมเข้าระบบให้เราเลยนะคะก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของการเติมเงินผ่าน การเติมโดยใช้ QR code นะคะ ในส่วนของการเพิ่มวิธีการชำระเงินในส่วนของการใช้บัตรเครดิตนะคะ เราก็เข้าไปที่เพิ่มข้อมูลการชำระเงินเนี่ยค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกเลยเป็นบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดบนบัตรให้เราใส่ข้อมูล ก็จะมีชื่อบนบัตร หมายเลขบัตรนะคะ วันเดือนปีนะคะ แล้วก็ CVV เราใส่ข้อมูลให้ครบหลังจากนั้นบันทึกเสร็จก็คือข้อมูลก็คือเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยต่อไปก็คือ เราก็สามารถยิง ad ได้เลย แล้วก็เขาจะตัดผ่านบัญชีนะคะ ที่เราใส่เอาไว้ หรือถ้าสมมุติว่าเงินในบัญชีเราไม่มีใช่ไหมคะ เราก็สามารถเติมเงินก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นในครั้งแรกอะค่ะ ถ้าให้แนะนำก็คือให้แนะนำเป็นวิธีการเพิ่มวิธีการชำระเงินโดยการใช้บัตรนะคะ ซึ่งมันจะ ค่อนข้างเสถียรมากกว่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราดำเนินการตั้งค่าในส่วนของการเรียกเก็บเงิน แล้วก็การชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นที่เสร็จสิ้นในส่วนของการตั้ง การชำระเงินของเรานะคะ เพื่อที่เวลาเรายิงโฆษณาก็จะได้ตัดผ่านบัญชีได้ง่ายนะคะ ก็จะเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องการยิง ad กัน สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ